ก็แล้วแต่เขา เขานี่เป็นสตางค์ เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป โอ้พี่ชายดูใจยอดรัก ขอบใจนะที่เขามา มาคุณนางน้องพร้อมกับเงินตรา แม่นบ่สูงน้อยนะก็พอได้มี การศึกษาน้องเมก็ตามต้อย ทางเลือกก็น้อยมาก มีด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยเบ มาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนเลย เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่า ที่ฉันเมียฉันมาด้วยความช้ำใจ ย้อนความลำบาก ข้าวปลามันแพงบ่ สิให้เฮ็ดจั่งใด พอแต่มันหาอยู่ เอาจังเงินครับผม เบียร์ว่าเอาได้หลายแล้ว บ่ บ่ กินบ่ได้ กินบ่ได้ กินบ่ได้ครับผม สิเป็นบ้า เสียงคนเดินกับแรงเศร้าว่าเมียเช่า พวกหาปลาลา กาแล้วที่เขา เขาได้เล่นสตังค์ เขาบ่ฮู้อีหยังแต่ว่าเขาไป มาฟังตัวฉันสิมา เมียฉันมาด้วยความตั้งใจ ย้อนความลำบาก ข้าวปลามันแพงบ่ สิให้เฮ็ดจั่งใด เสียงคน ถึงแล้ว เมียฉัน เปิดเลยค่ะ เปิดมาเลย เปิดมาเลยค่ะเจ๊ เปิดมาเลยค่ะ อันนี้ลูกสาว ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ จังสี่มาลำแต่มื้อ บ้านเหรอเนี่ยนี่
เอาคือมา
มาไม่ได้แล้วติดงานอยู่ กินแล้วคนละครึ่งเนาะโอเค
เอาประเกิงเตียน
ลากินก่อนเด้อ เจ๊ กินมาเนี่ย2,000น่ะ เจ๊คิดว่า ไม่มาซื้อเป็นคนเห็นแก่เงินบ่
เออ
คอยที่บอกให้เด้อ
เฮ็ดแบบ นี้มันดูถูกเจ้าเกินไปแล้ว
มันดูถูกกันเกินไป
เออ
ที่จริงคอยกินก็ร้อยเดียวแล้ว
โอ้ยเนาะ
เมื่อนี้2,000
เออ
เอาจังสี่สักอย่าง3,000สมัย
เอา
มันหลายอยู่ได้นี่พี่น้อง
ไม่กัดต่อรองอีก
เออแต่ว่าเห็นที่เขาตายย้อนเรา
เออ
ถ้าใครตายย้อนป๋องเบียร์บอกตุ๊กติ๊กหน่อยมันก็ได้ใส่เงินหมดเด้ สู้ตกงานหมดเลยนะคะ
เอาแล้วเจ้าได้3,000เจ้าตายเจ้าก็ไม่ได้ใส่คือเก่าเอา
เอาแม่นบอกว่าเป็นอย่างก็ต้องได้กิน เขาไม่จิตตายย้อนเราย้อนเบียร์มันตายเลย
เป็นอย่าง
มันไม่กล้าตายหรอก แต่ถ้าเขาก็หักก็ยังไม่ตายหรอก
ตายย้อนเนี้ยเจ้าของมากว่าเป็นอย่างดอก
เออ ว่าเลี้ยงเราเลี้ยงเบียร์มักหลายก็ผัวมันด้วย
เอาขึ้นมาดีแท้
มันบอกคอย
บอกว่าไหน
มันบอกคอยว่าระวังเรากับเบียร์มึงสิเรียกเขาอย่างคนเศร้าเลย
เจ้าเศร้าเรา
เศร้ากับมันละคอยเอาเรา ซอยเท่าไหร่นะ
2,000 2,000
ซอให้เท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้ซอบอกว่า2,000น้องว่า3,000ได้ไหม
เอาคือต่อรองกันบัดเนี่ย
1,900เพิ่มอีก1,900ฮะ
ต่อรองกันเอา
ถอนขึ้นมาอีก100สิให้เจ้าเอาเจ้าไม่ต้องเอาเราจะใส่เงินมาเป็น
ไปเตรียมตัวเลยเนี่ย
บอแล้วน้องคนละชวน
เอาคนละจอนจังไหน
บอสอจะไปบาจะสันยังสี่ทอ
เพิ่นกะย่านเนาะพี่น้องซ้อเพิ่นกะย่านพี่น้องเจ้าพูดกะย่าน
ถือว่าซอยกันมือขึ้นเงินเดือนออกแต่มาแขวแหง บ่ได้ใจขาแล้วลูกน้องเตี๋ยยังเอาใจมันถอดมันอยู่น้ำเจ้าที่ดอก แต่สมมุติจะมันจะออกน้ำข่อยจากตอนไหน
เป็นไงอ๋อคือสันแท้ คือสันคักแท้
สอนแล้วก็ จะมันทำเข่าไก่คอยคอยสิกินซื้อเด้อ
เออโดยปกติเจ้าบ่ค่อยกิน
พี่น้อง แมนพี่น้องก็สิมาหาว่าไม่พัชรีเป็นคนมักเหล่ามักเบียร์มักเงินเจ้าภาพบ่
เออ
แมนถูกต้อง
โอ้ยก็ว่ามันสิแก้ตัว
อ้าวมาหาเงินไม่ได้มาหาแนววันเด้
เออเอาสั่นเอา
แต่ถ้าซื้อกินยังซื้อกินเนาะ อันนี้แม่พวกจ้างกินไปสิมากินเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมกันเด้
ซิมซิมซิมแซ่บหรือบ่แซ่บก็บอกแน่ เป็นไง เป็นเอาซิมเด้ออย่าหลายเด้อซิมซื่อๆเด้อ อย่าหลายปานนั้นซิมซื่อๆแม่นหยัง
ว้า มันมาแสบเถอะ
เอาไปแล้วว่ามันเสียบจักเทีย
จะกินนะพี่น้องมันมาแสบ
เอาบ่กินจักไหนเพิ่นกินอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองเอาบ่เสียบคือเอาอีก เอ้า มันบ่เสียบเอาละ เอาละ ไปไหน เอา
จะกินนะ
เป็นหยัง
มันบ่แสบ
เอามาเป็นตะเบิงยากไปหนาเถอะ
ประกาศนะครับ ขออนุญาตประกาศนะครับ รถกอไก่บอยไม้ 9545 ขอนแก่นเคลื่อนรถของท่านด้วย 9545 ขอนแก่น
เฮ้ยไม่ต้องไปเกลียดดอกใจอะไร
เป่าเมื่ออย่างเร็วแท้
เฮ้ย
ขออนุญาตประกาศนะครับ
บ่อนุญาต
เอาขึ้นไปทางสี่รอบ
ไม่อนุญาตก็ช่างครับ
มึงเป็นไปมึงจีแล้วกูว่า
เอาจะหมอใหญ่จะมาเล่นปานนั้น
ขออนุญาตประกาศนะครับ
เมามาแล้วกูพยานผู้ใดเราบอกไอ้ก่อน
เออ
สูรู้จักกูหน่อยไหมเลย
เอาเมาแล้วติ
มาให้ ภาษาจังนี้ภาษาเบียร์ป๋องเร็วนี่กวางเขาหูเขาเลย
โอ้ยอย่าทำทาคุยเลยนะเจ้านี่เอามันเบิดบังขนาดทำทาคุยจะกอกใจหูใจตา
ประกาศนะครับกรุณาเหลือไว้ให้ศิลปินท่านอื่นด้วยนะครับ
ว่าเป็นแล้วแล้ว
เฮ้ย
แม่นอย่างล่ะ
เบียร์กะดีสมบูรณ์แซ่บ
เอามันบอกคือกันเบิดบอก
น้องเป็นคนเกษตรสมบูรณ์
โอ้ยเขาไม่ได้ว่าจังสั้น
เอาไม่ได้ว่าติ
เกษตรวิสัยสนอก
ไว้ว่านี่ดิ
เอาเพียงไม่ติ
น้องเป็นคนเกษตรสมบูรณ์ ไอ้แค่ทำจนพูด เฮ้ย เฮ้ย
แม่นอย่างล่ะ
แถวนี้ใครใหญ่วะ
ว้ายพออยู่ไกลเด้อกันจังสิ ตะเบิงอยากไปหนาไว้เอาแน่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 มันสิเบิดเอาไปสิไม่ได้กินน้ำ
เอาเวียอย่างมาป๋องหน่อยเลยสัว
เอาเขาก็เฮ็ดซ้ำกันเบิดนั่นล่ะ
โอเคเบิดแล้ว
เอาเฮ็ดอย่างล่ะ เอากระทิยันเสียเปรียบสีสัวบ่ถิ่มฮอดกระป๋องปานนั้นติแต่กระป๋องก็เหยียบเอาเนี่ย
แบ่งอย่างมันเล็กหน่อยทีนี่
เอาแบ่งพัน
แบ่งพันยังไงจะได้มีศูนย์สามตัว
เอาแบ่งพันกับมีศูนย์สามตัวตัวจะมีจักตัว
เป็นบ้าใช่ป่ะ
แม่นอย่าง
เจ้าขึ้นรอแท้
เราจะมาหยอกกันย่ำเมานะ จะถึงมาหาหยอกกันย่ำเมาแล้วมันแนวนี่
ชอบแล้วรอเนาะ
รอ
เว้าก็เว้าซะ
ว่าจะไหน
วันล่ำน้ำกันมาหลายปี
เออ
เขาไม่สีกันไป
โอ้ยจังสี่ละกันกินเหล้าเมาชิกลิกเสียเรียกถามฉี่ผู้นั้นฉี่ผู้นี้นั่นก็ถามฉี่ผัวคนผู้ตัว
ความเขียวว่ามันเป็นเบียร์กาอย่างนี้พ่อ
ฮะ
เบียร์กาอย่างนี้
คอยหัวอยู่
กาอย่าง
เบียร์ฟรี
โอ้เบียร์ฟรีบ่
เออ
เบียร์ฟรีกินได้เบิดมือ
คันเบียร์ซื้อเด้
เบียร์ซื้อเบิดมือก็บ่กิน มีอีกบ่นี่ มีจักป๋องบ่
เหลือ
มีบ่ ช่อแล้วว่า
เหลือของหลา
ว้าไปเอาพุ่นก้อน100เด้เนี่ย100บ่ไปหรอก
อ่ะซอครับ อยู่สองคนให้ผู้เดียวมันหีต้นไฟเดียวนะครับ
อีหยังหีต้น
ฮะ
อีหยังหีต้น
เอาอยู่สองคนให้ผู้เดียวมันหีต้นไฟเดียว
ดิเด็กคุณแม่ขอบคุณหลายๆค่ะ แต่งตัวแล้วเอากูไม่ได้แต่งตัว
ว่างันเพิ่นบ่ได้ไหนแต่
อ๋อ โอ้ยแม่เจ้าดีๆแล้วไปท้ายรถแล้วข่อยต้องข่อยแล่นลงรถ ข่อยหัวกระเตือนแม่ก็ถือกล้องออกไปอย่างนี้แม่ท้ายรถไม่หลับเบื้องหน้าเบื้องหลังก่อน อีแม่กับเบื้องข่อยเลยแล้วข่อยแต่งตัวไป ซอว่าจังไหนคะเนี่ย สิตาไอ้ตุ๊กโอ้สิตา เจ้าตุ๊กขอบคุณค่าก่อน เจ้าใช้อย่างนั้นนี่
ฮะ กับพ่อได้อยู่ล่ะ
แก้ออกเลยแล้ว
ฮะ
แก้ออก
ว่าบ่ได้ญาติบ่ได้ไหนล่ะ ญาติครับ แม่คือล่มแถวมื้อเนี่ย โอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ โอ้ยคุณตวงเจ้าก็เห็นเป็นทัวร์น้อยยาเจ้าเด่น ข่อยเห็นเจ้ายางออกมาว่าปาดลูกกันสอบผู้ดีผู้ดีเจ้าว่า ครับผม
แม่เฒ่าไปได้ดิ
แม่เฒ่าเจ้าดิ
เออ
มันจะไปหล่อสีแม่เฒ่าเด้อ
อยากได้
มึงอะมันชัวสามขาดับสองเลยเหรอ
อยากได้อยู่แต่ว่าเงินบ่ถึงแม่เฒ่า
ไม่ต้องเอาคืนกินเบียร์ซะก่อน
เดี๋ยว
ว้าวว้าวป้าป๋าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอา
อันขอบคุณเสียตั้มนะ
ผู้ดูแลได้สองกระป๋องไม่ไม่ใช่กระป๋องเดียว
ยังไง
ปีหน้ากูเลยออกเบิด
เอาได้เอาจะได้อีกอยู่ได้1,000นั่นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสียตั้มหอมแก้มปะ บอเสียตั้มปะบอกกูบ่หอม เสียตั้มหอมแก้มปะ แล้วเสียอีก1,000บ่เนาะนี่นะ ขอบคุณค่ะ
ซ้อซ้อ ซ้อ ซ้อหอมหลาบ่ ซ้อหอมหลาบ่ ฮะ ให้เลขาหอมแทนได้เลย
ให้เลขาหวะ
สวนลินพร้อมป่ะพี่
ตุงตีหน่อย ตุงตีหน่อยเป็นงานเลยนะขึ้นมา
ข้าหอม แม่มบาทเนี่ยแบงค์ไหนบาท
เจ้าอยากหอมแก้มลูกสาวเพิ่นบ่
ฮะ
หอมแก้มลูกสาวเพิ่น
นี่อย่าไปทัวอะไร
เย้ บัจิวัตอันแม่ข่อยลาออกเด้อข่อยจะไปเป็นผู้จัดการบริษัทเลยนะ
ก็จะล่าออกมาขนอ้อย
ใส่เอาตัวที่มาไหม อะ
ไปหาหล่อเงินเพิ่นปานนั้น
โอ้ เดี๋ยวไปเฮีย
ลาก็ใส่เงินอยู่
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับหอมแก้มขอบคุณครับหอมแก้มหอมแก้มครับครับ และชอบ ชอบ
สอนรัฐาตะโดนแล้ว
ผู้นี้คอยหอมเองก็ได้
โอ้ยเดี๋ยวก็เอาแล้ว
พันหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณ
ได้อีก 1,000แล้ว ใส่เอวอยู่ใส่
แอวว่ามีแอวอยู่คอ
เดี๋ยวพี่เดียว
ไปหนีไป
เอาก็เลยกันหนี ก็เลยหนีจังสัน
ไปหนีลงไป ลงไป
เอา
ลงไปแม่
ก็บอกให้เราอยู่น้ำแน่
มาไม่อยู่ยังไงของแข้งของขา
ผมคือจ้องเก่งแต่นอกบัดนี้
คนเล่นสิรู้ว่ากูมีผัว ครับผม ขออนุญาตพี่น้องด้านหน้าเวทีทุกผู้ทุกคน ที่ยังขอ2 เศษ200กินเหล้า
ขอหมอน
ขอบ่อย
โอ้ย เมียมบัดเนี่ย ขอหมอยสองเส้น เส้นละ100พอนะ
เฮ็ดไปเด้อ คอยว่าเจ้าจังไรแล้วข้างล่างจังไรกว่าเจ้า เฮ้ยแม่เอาแค่ติ
อ๋อ มันเป็นอย่างน้องมันเป็นเรื่องธรรมดานะ
เดี๋ยว โอ้
มันต้องไปซีเรียสอย่างนี้มันซื้อมาเพราะบาทหรอก มันใส่เอียงมากที่น้ำแตกสวดๆ
คอยว่าถือได้แล้วไม่พัชรีน่ะ
เธอไป อ๋อหน่อยเป็นกัน
เอาสอง สาม สี่ ห้า หก มัด มัดแล้ว เอาอย่าง เอาหนึ่ง
แล้วเพิ่นก็ว่า
ได้ 100 สอง แม่นหยัง แม่ แม่ ขอจิเตือนด้วยความหวังดี เจ้ามัดดีๆ ห้ามให้มันฟิวเป็นเด็ดขาดเลย ถ้าสมมติมันแตกออกมานี่เนี่ย อุ้ย เจ้าบ้านหยังบ้าง
ฮะ
เจ้าบ้านหยังบ้าง
แม่
ฮะ
แม่
เงี้ยงคือเหม็นกันเถอะ เจ้าเอาไปพี่หาจังได๋ก็บ่เห็นดอกหมอยนั่นน่ะ
ของดีมีแต่หีกับปลาหมึก
เราไปพี่หาจังได๋ก็บ่เห็นหมอย
เป็นหยัง
เราเป็นคนหีโหลน
เจ้าก็รู้ เจ้าก็รู้ มึงไปแอบเบิ่งหีแม่ดิ บ้านี่ ให้ฮู้จักที่ต่ำที่สูงให้เด้อ สูให้รู้จักสว่าง
เออ
บ่แม่นว่าสิอ่านกินสุอย่างสุแนวแล้วเสียจักบาทเด้อ
เออ บ่อยู่ไกลดอกสันเนาะ
เข้าใจบ่
เออ เข้าใจอยู่ ก็บ่เคยอ่านกินแม่จักเทื่อดอก คันบ่มีโอกาส
ไอ้พวก ขอบคุณค่ะ ใหม่ พัชรีมาหาพี่หาน้องมื้อนี้นะคะ จัดตามใจเจ้าภาพ เอาใจพี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่กำสู่ฝ่าย พี่น้องบ่สิว่า เอาใหม่ พัชรีคือเล่นคักแท้ พี่น้องต้องเข้าใจว่าทีมงานเจ้าภาพเพิ่นจ้างมาเพื่อเอาใจเพิ่น ใหม่ พัชรีก็ต้องเอาใจเพิ่นนำคือกันนะคะพี่น้อง แล้วก็เอาใจพี่น้องสู่ผู้สู่คนนำ จัดหนึ่งผลงานเพลงนี้ มอบให้พี่น้องสู่ผู้สู่คน